สวัสดีค่ะราศีพฤษภราศีพฤษภผู้ที่เกิดในวันที่ 14 พฤษภาถึง 14 มิถุนาดวงในเดือนธันวา 2567 MALI TAROT แม่หมอพลังบวก มาทำคลิปเพื่อเป็นความบันเทิงเพื่อเป็นกำลังใจเป็นการส่งพลังงานบวกให้กับราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภหรือท่านใดอยากส่องราศีพฤษภเชิญค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกท่าน ฝากกดติดตามกดการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยจะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่แม่หมอทำลงทุกเดือนนะคะขอบพระคุณทุกการ support จากท่านผู้ชมการกด Subscribe การกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอที่ทำคลิป ในทุกๆเดือนค่ะ เป็นกำลังใจอย่างมากเลยพลังใจจากท่านผู้ชมทุกท่าน ทำให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็พยายามที่จะหาสถานที่สวยๆนำมาเป็น background ให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบ สบายหูสบายตากัน จะได้เพลินนะคะกับฉากสวยๆที่แม่หมอนำมาให้รับชม อาจมีเสียงแทรกเสียงรบกวนบ้างนะคะ9ถ้วยค่ะราศีพฤษภ9ถ้วย Wheel of Fortune ปลายปีนี้ในเดือนธันวาราศีพฤษภนะ มีเกณฑ์การแสวงหา การเป็นผู้ให้ การทำบุญทำทานการเกี่ยวข้องกับการ เป็นผู้ให้หลายต่อหลายสิ่งหลายต่อหลายอย่างนะ9ถ้วยเนี่ย เป็นผู้ให้หลายต่อหลายสิ่งหลายต่อหลายอย่าง งานบุญนะคะเป็นเรื่องของงานบุญเป็นเรื่องของ งานเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับสาธารณะนะคะการบริจาคให้โรงพยาบาลหรือการช่วยเหลือใครใดๆก็ตาม มักจะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญทำทานสำหรับราศีพฤษภ มีแฮงแมนด้วยมีแฮงแมนด้วย ระมัดระวังความเจ็บป่วยนะมีสามดาบ มีสามดาบ ในเรื่องของการเงินการลงทุนก็ขอให้ระมัดระวังมีโอกาสที่จะแบบหาเก่งใช้เก่ง หาได้มาก แล้วก็ใช้เยอะเหมือนกันนะสำหรับราศีพฤษภมีไพ่พลังงานคิงเหรียญ มีคนอุปถัมภ์ดีดวงชะตาบุญวาสนาดี เรื่องของการเงินเนี่ยไม่เป็นไรเสียแล้วหาใหม่ได้ เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนมีโชคลาภวาสนา แต่จะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม บางทีอาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายสำหรับคนในครอบครัว คนในครอบครัว การดูแลคุณพ่อคุณแม่ การดูแลบุตรหลาน การดูแลคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจมีเกณฑ์เนาะ นอกเหนือไปจากการซื้อรถซื้อบ้าน การค่าใช้จ่ายในครอบครัว หรือว่าเป็นพวกแบบค่าใช้จ่ายที่มันเป็นไอ้ที่มันจำเป็นหลายๆอย่าง อีกอย่างหนึ่งระมัดระวังด้วยเรื่องของสุขภาพ เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วก็ใช้เงินก็อย่าประมาท ใช้เท่าที่จำเป็นที่จะต้องใช้ บางทีสุขภาพมันมาเนาะ มันป่วยแบบกระทันหัน เจ็บป่วยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว หรือมีใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัว มีเหตุจำเป็นจะต้องใช้เงิน คือราศีพฤษภก็จะต้องไปช่วยเหลือเขาอะไรอย่างนี้ เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ บางทีของเสียของชำรุดเนาะ สามดาบ โทรศัพท์ หรือว่าของใช้ที่มันจำเป็นอะ พอมันเสียไปก็จะต้องหามาใหม่ ซื้อใหม่ มันเป็นของจำเป็นต้องมี เพราะเราต้องใช้ในการทำงานเนาะ บางสิ่งบางอย่าง หรือไม่ก็มีเกณฑ์การปรับปรุงซ่อมแซมอาคารบ้านเรือน ปรับปรุงหรือที่อยู่อาศัยทำให้มันน่าอยู่ขึ้น มันทำให้ปรับเปลี่ยนแล้วทำให้รับโชครับทรัพย์กันอะไรอย่างนี้ มี Devil มี Devil มี Devil มีไพ่พระสังฆราช The Hierophant นั่นไง เกี่ยวข้องกับการทำบุญ เกี่ยวข้องกับการทำงาน เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพก็อย่าปล่อยปละละเลย Page of Wands มีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีงานใหม่ๆ มีธุรกิจใหม่ๆ ที่ราศีพฤษภเตรียมเปิด เตรียมทำ หรือเป็นจ็อบใหม่ๆ จ็อบเสริมได้ เตรียมทำปลายปี เป็นการเริ่มต้นใหม่ ที่จะเข้าสู่ศักราชใหม่ Ace of Wands 8ไม้ การงานราบรื่นค่ะ การงานราบรื่น แต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายก็พอนะ สำหรับราศีพฤษภ จะด้วยอะไรก็ตามนะคะ ไม่ควรใช้จ่ายแบบสนุกอะ สนุกอะ จ่ายเพลินอะ เดี๋ยวก็เอฟเนาะ เดี๋ยวก็เอฟของ เดี๋ยวก็เอฟของ หรือแบบว่าเป็นคนช็อปเก่ง เป็นคนช็อปเก่ง เรื่องของสวยๆงามๆ เรื่องของแฟชั่นเนี่ยแบบนะ หยุดได้ก็หยุด เบาได้ก็เบา บางทีใช้จ่ายตามใจตนเอง เด่นเรื่องค่าใช้จ่ายราศีพฤษภ นั่นแหละ นั่นแหละ เนาะ มันก็จะเป็นปลายปีที่อาจจะด้วยแบบ พบเจอญาติเนาะพบเจอ ญาติ การเลี้ยงฉลองการดื่ม การมอบของขวัญ ก็เป็นไปได้นะบางทีการเสียเงินเสียทองเนี่ยบางทีมันไม่ได้ไปไหน มันก็จะวนๆอยู่ในครอบครัวการให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้คนรักให้บุตรหลาน มันก็จะวนๆอยู่ในนั้นซึ่งแบบ คือมันได้จ่ายไงมันได้จ่าย ก็ควบคุมให้ดีควบคุมให้ดี ในเรื่องของการงานอีกอย่างหนึ่งก็คือ Hangman Hangman รอจังหวะดีๆเนาะ ถ้ามันผ่านในช่วงของกลางเดือนธันวาไปแล้วเนี่ย หน้าที่การงานของราศีพฤษภ จะเปลี่ยนแปลง อยู่ดีๆมีเรื่องเซอร์ไพรส์ อยู่ดีๆมีเรื่องเซอร์ไพรส์อยู่ดีๆมีเรื่องของ งาน มีคนคอยช่วยเหลือเรื่องงานมีคนคอยอุปถัมภ์เรื่องงาน มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ค่ะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสจังหวะแบบฟลุกๆใครที่หางานหาการทำอยู่มีจังหวะแบบฟลุกๆบางท่าน เรื่องของการเดินทาง รอดูในช่วงของเดือนธันวานะ จะมีข่าวดีๆในเรื่องของงานเข้ามาค่ะ เรื่องของเงินด้วยเรื่องของเงินด้วย The Hierophant เนาะ การทำงานสำหรับราศีพฤษภ ระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะพักผ่อนให้เพียงพอด้วย ความเจ็บป่วยมันก็จะมา ในช่วงของปลายปีที่ บางครั้งอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ หรือการเดินทาง ทำให้เจ็บป่วยเพราะอากาศมัน เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันได้ รวมไปถึงการใช้เงินอีกอย่างหนึ่งระวังการลงทุน การทำอะไรแบบเสี่ยงๆมิจฉาชีพไม่ควรที่จะไปเข้าใกล้ค่ะ เนาะเดวิลอย่าโลภเนาะ บางครั้งมิจฉาชีพจะมาในรูปแบบของการเล่นกับความโลภความอยากความมี อย่าไปหลงเชื่อเขานะ การติดกับดัก ความโลภความอยากความมีจะทำให้เราสูญเงินเสียเงินระวังด้วยค่ะ ไพ่ก็มาเตือน ในเรื่องของความรักต้องบอกก่อนว่าใครที่ความรักสมหวังความรัก ราบรื่นไปได้ดีมีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วก็ไม่เป็นไร ส่วนใครที่กำลังประสบพบเจอ ความรักที่มันเป็นสามดาบ นะจะไม่มีการเปิดตัวใดๆสำหรับราศีพฤษภ เพราะความรักที่เป็นสามดาบ ราศีพฤษภก็จะมานั่งทบทวนละ ว่า ไอ้ความรักในลักษณะแบบนี้เนี่ย มันไม่เหมาะ แล้วเราก็ไม่ได้อยากที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ทำให้เราจะต้องรู้สึกลำบากใจเนาะในความสัมพันธ์ที่มัน คบซ้อนรักซ้อนอะไรอย่างเงี้ยหรือความรักที่ไม่เป็นธรรมไม่ยุติธรรม การไปเป็นตัวเลือกการเข้าไปอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่ไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีอนาคต <laughs> ที่สำคัญคือไม่มีอนาคตไม่ชัดเจนนี่ Lover Hangman ไม่ไปต่อนะจ๊ะอย่าไปต่อเด็ดขาดความสัมพันธ์ที่เรา ไม่มีค่าใดๆเลยอะ เราไม่มีเขาไม่ให้เกียรติเราเลยอะเขาไม่ได้ให้ความสำคัญเราเลยอะ เราไม่จำเป็นต้องอดทน เราไม่จำเป็นต้องยื้อหรือเราไม่จำเป็นต้องอยู่ รักตัวเองนะคะรักตัวเองหาเงินให้มากๆนี่ รักตัวเองหาเงินให้มากๆเป็นเศรษฐี King of Pentacles นะ ความรักไม่ดี ไปหาเงินจ้ะ ไปเก็บเงินค่ะไปรวยค่ะ ถ้าเราขยัน เนาะ เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเราโฟกัสแต่สิ่งที่ดีๆความรักดีๆก็จะเข้ามาหาเราเช่นเดียวกันค่ะ นะความรักที่ไม่ดีไม่เป็นไรปล่อยผ่านเนาะมันไม่ใช่จังหวะมันไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับเรา นี่ค่ะคิงเหรียญคิงเหรียญ ความรักที่ดีคือคนที่มั่นคงกับเราราศีพฤษภ คุณจะได้เจอความรักแบบนี้นะ The Hierophant คนที่มั่นคงกับเรานะคะ คนที่ เป็นห่วงเป็นใยนะคะ กลัวสูญเสียเราไปเขาจะรักษาความสัมพันธ์เขาจะซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์เขาจะจงรักภักดีต่อเราเพียงผู้เดียวเท่านั้น นี่คือความรักที่มันจะเป็นไปได้สำหรับราศีพฤษภ ถ้าคุณโฟกัสความรักลักษณะแบบนี้คุณได้เจอแน่นอนแต่ถ้าคุณยังพัวพันกับความรักแบบเก่า ที่เป็นความสัมพันธ์ที่หาความมั่นคงไม่ได้คุณจะแพ้นะระวังด้วยนะคุณจะแพ้เพราะมันจะไปต่อไม่ได้ค่ะแฮงแมน อย่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราเป็นรอง เป็นรองก็คือเราไม่สามารถที่จะชัดเจนกับ มีอนาคตกับคนคนหนึ่งที่ หลอกลวงเรานะคะกับคนคนหนึ่งที่ไม่เห็นค่าเรามันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้ค่ะระมัดระวังด้วยนะราศีพฤษภ ก็อย่างที่บอกส่วนใครที่ความรักดีแล้วไม่เป็นไรก็ข้ามผ่านส่วนใครที่กำลังเจอปัญหาความรักอะไรแบบนี้ให้คุณเด็ดขาดคิงเหรียญคุณจะต้องอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปได้ความสัมพันธ์ที่มันสามารถไปต่อได้และมีอนาคตร่วมกันได้นั่นถึงจะเป็นรักแท้สำหรับชาวราศีพฤษภ อย่าหวังอะไรลมๆแล้งๆเข้าใจไหมอย่าหวังอะไรในความรักที่มันเป็น ให้ความหวังลมๆแล้งๆไปวันๆ และเดี๋ยวเรานั่นแหละจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เนาะไม่ว่าจะเป็นความรัก หนุ่มสาวหรือความรักแบบ LGBT จงรักคนที่เขามั่นคงเขาซื่อสัตย์เขาจงรักภักดีต่อเราเขามีแค่เรา แล้วคุณจะสมหวังราศีพฤษภ ในเรื่องของสุขภาพก็บอกไปแล้วเนาะสุขภาพก็ระมัดระวังนะคะระบบภายในทั้งหมดตับไตไส้พุงถุงน้ำดี ระบบขับถ่ายไพ่สามดาบ การเจ็บป่วยเป็นเรื่องที่ รอไม่ได้ รีบรักษาก่อนที่มันจะเป็นเยอะ แต่ถ้าไม่เป็น ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นถ้าไม่เป็นก็คือไปออกกำลังกายดูแลให้มันดี ร่างกายคนเรามันมีวันพังมันมีวันชำรุด ดูแลดีๆแล้วร่างกายเราก็จะไม่มีโรค จะเป็นลาภอันประเสริฐนะจ๊ะราศีพฤษภ ส่วนเรื่องของงานก็อย่างที่บอก ได้ งานดีแต่ใช้เงินเก่ง ระมัดระวังแค่ค่าใช้จ่าย เรื่องของอุบัติเหตุไม่มีเรื่องของศัตรูคู่แข่งมีไหมมีบ้างการติฉินนินทา เป็นเรื่องปกติ เราไม่สามารถทำให้ใครพอใจเราได้ในทุกๆเรื่อง แต่เรานะคะ เราโฟกัสที่การทำงานการเต็มที่ ขอให้ ตั้งใจทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิต เรื่องคนจะชอบเราหรือไม่นั้น ปล่อยไปตามธรรมชาติปล่อยไปตามธรรมชาตินั่นก็คือถ้าเราไม่ตอบโต้เดี๋ยวเขาก็จะหายไปจากชีวิตเราเองเรามัวแต่ไปสนใจคือมันเสียเวลาทำมาหากินของเรา นะราศีพฤษภ จงเป็นเศรษฐีต่อไปนะจงเป็นเศรษฐีต่อไปจงร่ำรวยต่อไป ขอให้เป็นการส่งท้ายปีสู่ศักราชใหม่ที่เป็นเศรษฐีและมั่นคงยิ่งขึ้น ใครที่ ลำบากมานานใครที่ มีหนี้มีสิน ก็ขอให้ตั้งใจทำมาหากินเนาะ แล้วก็ถ้าเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ต่อไปก็อย่ามีอีกเนาะมันจะเป็นภาระมันจะทำให้เราเหนื่อยในวันข้างหน้า จบได้ให้จบนะไอ้เรื่องหนี้สินส่วนเรื่องการทำมาหากินขยันต่อไปรวยต่อไป นะราศีพฤษภ นี่คือราศีพฤษภในเดือนธันวาคม 2567 ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้กับแม่หมอขอให้โชคดีปลายปีที่เข้าสู่ปีใหม่ด้วย อย่าลืมนะคะการทำบุญทำทาน การสวดมนต์ การ สร้างสมความดีจะเป็นการนำโชคลาภนำความสำเร็จมาสู่ราศีพฤษภนะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ